Wow, beautiful. Wow.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามาเดินเล่นกันที่ Nature Trail นะคะ หรือภาษาไทยเหมือนกับเรามาเดินเล่นกันในป่าค่ะ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่คนเขามีเงินเนาะเขาบริจาคให้ใช่ไหมเป็นคนที่มีเงินเขาบริจาคให้
ใช่ครับ คนไทย ที่อยู่
เขาให้คนมาเดินเล่นมาศึกษาธรรมชาติในเนี้ยค่ะ เราวันนี้เราก็เลยเลยมาเดินเล่นกัน จริงๆอะเราไม่รู้จักตรงนี้หรอกแต่ว่าเพื่อนบ้านเขาเป็นคนแนะนำมาเขาบอกว่าลองมาเดินเล่นที่นี่สิสวยดี วันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสได้มาเดินเล่นที่นี่นะคะ
ใช่ but สัตว์ใหญ่จะมากินกินเรา
<laughs>
แล้วก็ต้องอันตรายนิดหน่อย
ไม่มี <laughs> พูดเล่นไม่มีไม่มี เมื่อกี้เจองู เจองู <laughs> เมื่อกี้เจองู แต่ว่ามันเป็นงูตัวเล็กมากคือ คิดว่าเขาคงไม่กัดเราหรอกที่นี่ก็น่าจะมีพวกกระรอกน่าอาจจะมีกวาง deer เนาะอาจจะมีอาจจะมีกวางแต่ว่าเราเรายังไม่เห็นนะคะ
อ่า
แต่มีพวกกระรอกอะไรเงี้ยมีแน่นอนแล้วก็มีพวกนก
ซื้อข้าวผมบนก่อน
โอเคค่ะละสวัสดีค่ะยัง <laughs> พักเติมพลัง พักเติมพลังค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อว่าในป่าแห่งนี้จะมีอะไรให้เราได้ศึกษาดูธรรมชาติกันบ้างค่ะ
That. It's amazing, eh?
Yeah.
Purple.
A family?
Yeah, they donated it to the local government so that people would have a place to walk.
Like is it their land?
Yeah, they bought it and they gave it.
Wow, how
Yeah, see inside it's all hollow because it's an old tree. That's why it fell down. It rotted out from the inside and then it couldn't stand anymore.